วันนี้เราจะมาแสดงวิธีการประกอบชุดน้ำล้นนะครับผมว่าชุดน้ำล้นเนี่ยมีวิธีการประกอบยังไงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไซส์ สิบสอง นิ้วนะครับ ซึ่งไซส์ สิบสอง นิ้วเนี่ยก็จะมีวิธีการประกอบเหมือนกับไซส์อื่นๆนะครับผม
โดยสำหรับน้ำล้นตั้งโต๊ะของร้านเราจะมีขนาดเริ่มต้นชุดอ่าง แปด นิ้วราคา เจ็ดร้อย บาท ชุดอ่าง สิบ นิ้ว ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ชุดอ่าง สิบสอง นิ้ว ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท และชุดอ่าง สิบหก นิ้ว ราคา สามพัน บาทนะครับ ในชุดจะมีปั๊มแถมให้ในทุกชุดเลย
ส่วนประกอบของน้ำล้นนะครับ จะมีหนึ่งก็คือตัวโอ่งน้ำล้นนะครับผม สอง ก็คือในส่วนของขาตั้งน้ำล้นนะครับผม และสุดท้ายก็จะเป็นอ่างนะครับ แล้วก็จะ ปั๊มนะครับผม ปั๊มตัวนี้จะเป็นปั๊ม หนึ่งพัน นะครับ ชื่อรุ่น เอ พี หนึ่งพัน ของยี่ห้อโซนิกนะครับ ในการประกอบ วิธีการประกอบนะครับผม เราวางอ่างก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราวางปั๊มลงไปในส่วนกึ่งกลางนะครับผม พอวางปั๊มในส่วนกึ่งกลางได้แล้วปั๊บ เราจะใช้ขาตั้งตัวนี้ที่มีรูอยู่นะครับ วางทับลงไป นะครับผม หลังจากนั้นจะสังเกตว่าตัวโอ่งเนี่ยจะมี ท่อที่เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ทางเราจะเตรียมไว้ให้แล้ว เราจะใช้ท่อเนี่ยประกอบเข้ากับตัวปั๊มนะครับผม แบบนี้นะครับ พอเสียบเข้าไปแล้วเราก็ตั้งให้อยู่ในจุดกึ่งกลางนะครับ โอเค หลังจากนั้น ก็สามารถเติมน้ำได้เลย นะครับผม เราก็จะต้องเติมน้ำนะครับ ให้เต็มทั้งอ่าง และก็เต็มทั้งโอ่งนะครับผม โอเค หลังจากนั้นเราก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับผม โอเค ตอนนี้ปั๊มเริ่มทำงานแล้วนะครับ อ๋อ หลังจากเรา เติมน้ำนะครับผมเต็มทั้งอ่างและโอ่งแล้วเนี่ยกระบวนการทำงานของน้ำล้นเนี่ยคือน้ำจะเต็มอ่าง จะถูกสูบน้ำขึ้นมาโดยปั๊มนะครับผมขึ้นมาบนโอ่งหลังจากนั้นพอเต็มโอ่งก็จะล้นกลับไปนะครับผมน้ำทั้งหมดเนี่ยจะถูกหมุนเวียนกันอยู่ภายในน้ำล้นนี้นะครับผมไม่ต้องเติมน้ำบ่อยเนื่องจากว่า น้ำเนี่ยไม่ได้กระเด็นเยอะ ตัวปั๊มเนี่ยมีความพอดีกับขนาดของอ่างนะครับผมยังไงก็สามารถมาชมที่ร้านได้นะครับผมขอบคุณครับ